สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อลายดอกกุหลาบกันอีกแล้วนะคะทุกคนเป็นคลิปที่2นะคะ ลายดอกกุหลาบของเรานะคะ วันนี้เราจะเริ่มที่แถวที่8นะคะทุกคน เราจะเริ่มกันที่แถวที่8นะทุกคนนะ หลังจากที่ถักโซ่3ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักช่องทึบไปเลยนะคะ ถักช่องทึบไปเลยทุกคน1ช่องเป็นขอบนะคะ แถวที่8นะคะตรงนี้ ทึบที่2เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนสบายดีไหม ช่วงนี้ก็ผ่าน ฤดูกาลปีใหม่มาเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ ไม่ได้ช่องทึบแล้วนะคะทุกคน เราก็ ตอนนี้เราก็จะถักโปร่งนะคะ โปร่งช่องนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14นะคะทุกคน โปร่งมา14ช่องนะคะ จะถึงประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เมื่อทุกคนได้โปร่งมา14ช่องแบบนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ให้ถักทึบไป3นะคะ ก็คือตั้งแต่ช่องนี้จนถึงช่องนี้เลยนะคะทุกคน ถักทึบไป3ช่อง ลงไปเลยทุกหลักนะคะ เมื่อเสร็จทึบ3แล้วนะทุกคนก็ถักโปร่งไป5ช่องค่ะ ถักโปร่งไป5ช่องนะคะ ถึงหลักนี้นะคะ เมื่อได้โปร่ง5ช่องแล้วนะคะทุกคนเราจะถักทึบมานะคะ ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นับนะ จากช่องนี้ถึงช่องนี้เลยนะ ทุกคนเท่าไหร่7ช่องค่ะ ถักทึบไป7นะคะ เห็นไหมคะอันนี้มัน1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นะคะ ถักทึบไป7ช่องนะทุกคนเสร็จแล้วที่เหลือเป็นโปร่งนะ แล้วก็ถักขอบเลยนะ เราก็จะจบแถวที่8กันนะคะ ทุกคนถักไปเลยค่ะ เมื่อเสร็จทึบ7แล้วนะคะ ตรงนี้จะเหลือโปร่ง10นะทุกคนเห็นไหมคะ2 4 6 8 แล้วก็10แล้วถักขอบนะ แล้วเดี๋ยวเรามาจบแถวที่8กันค่ะ เราก็จบแถวที่8แบบนี้แล้วนะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวที่9ด้วยการโซ่3นะพลิกงานกลับมาค่ะ เสร็จแล้วถักขอบนะคะทุกคนขึ้นแถวที่9ค่ะ ลายดอกกุหลาบเป็นลายที่ง่ายนะคะ ก็คือแค่ดอกไม้ดอกเดียวแต่เราจับดอกไม้หันสลับด้านเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้สบาย1ผืนนะทุกคนนะ ดิฉันก็ใช้วิธีถักเป็นดอยลี่ขึ้นมาก่อนนะคะถักเป็นดอยลี่ขึ้นมาก่อนแล้วก็เก็บไว้เป็นแบบนะคะ แล้วเราก็เอาดอยลี่นั่นแหละเป็นตัวอย่างงานนะทุกคน pattern มีในเพจนะคะเดี๋ยวจะวางเพจไปให้ด้วยนะทุกคนอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูโปร่งรอบนี้นะโปร่งรอบนี้ก็เช่นเคยนะคะถักไปเลย10ช่องค่ะทุกคน ถักโปร่งไป10ช่องนะจากขอบนะ ตอนนี้ขาตั้งกล้องพังไป1ขาแล้วนะคะทุกคน <laughs> ขาตั้งกล้องพังไป1ขาเพราะฉะนั้นดิฉันก็ได้ขาตั้งกล้องอันนี้มามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นขาตั้งกล้องแบบเซลฟี่นะทุกคนนะเดี๋ยวไว้จะต้องหาขาตั้งกล้องแบบที่ตั้งบนโต๊ะแบบ ที่แบบ เขาเรียกอะไรล่ะที่พอดีกับงานถักของเรานะอ่ะ อันนี้เมื่อถักโปร่งมา10แล้วให้ทุกคนถักทึบ1ค่ะทึบ1นะ ถักทึบ1ไป ทึบ1ก็คือพอ1คอ4ตัวแบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วถักโปร่ง1จ้าเว้นไปโซ่2เว้นไป2ช่องนะคะ2หลัก ลงหลักที่3นี่เลยนะ แล้วก็ถักทึบอีก1แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรายละเอียดแบบนี้ดิฉันก็จะให้ดูยาวๆนะแต่ถ้าเป็นช่องลายไม่ละเอียดก็จะแบบ เอามาถักแล้วก็เอามาเปิดอีกรอบอย่างนี้นะคะทุกคนมันจะทำให้ คลิปไม่ยาวเกินไปนะทุกคนนะ อ่ะเสร็จแล้วถักโปร่งอีกหนึ่งจ้าโปร่งอีกหนึ่งนะ แบบนี้ พอเปิดโปร่งหนึ่งแบบนี้นะเสร็จแล้วก็เราจะถักทึบละ ที่เหลือนะคะจะเป็นทึบทั้งหมดนะคะ1 2 3 4เราจะถักทึบไป4ช่องทุกคนมา ถักไปเลย4ช่องนะคะ ก็คือจากช่องนี้ถึง ช่องนี้ค่ะนี่4ช่อง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว อ้าว ยังค่ะอีกช่องหนึ่ง4ช่องก็ต้องเลยมาอีก1ช่องนะคะ ช่วงนี้เป็นไข้หวัดค่ะทุกคนเป็นฝั่งยุโรปคนเป็นไข้หวัดเยอะมากนะคะ ทั้งไข้หวัดทั้งโควิดนะคะเขาปะปนกันยิ่งถ้าบ้านไหนมีเด็กนี่เขาจะป่วยกันทั้งบ้าน บ้านที่ฉันไม่มีเด็กแต่เวลาออกไปข้างนอกขึ้นรถเมล์แล้วก็ เขาเรียกอะไรหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะต้องใช้อากาศร่วมกันกับคนที่เขาเป็นหวัดนะคะมา ทีนี้ที่เหลือเราจะเป็นเท่าไหร่โปร่งสีค่ะทุกคนถักโปร่งไปสีนะคะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราเป็นหวัด แต่ภูมิของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะบางคนก็ป่วยแบบหนักเลยนะหน่วยป่วยแบบนอนหนักเลยไข้หวัดที่ฉันก็เป็นแต่ไม่เยอะนะคะทุกคนไม่เยอะแต่ว่าก็ต้องกินยาพาราดักไว้นะบ้านนี้เขามีแค่ยาพารานะ แก้ปวดลดไข้ธรรมดา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักทึบไป3ค่ะนี่ ก็จากช่องนี้ถึงช่องนี้เลยนะทึบ3อันนี้แถวที่9นะคะ แถวที่9ตรงนี้ก็เป็นทึบ3อันนี้เป็นต้นนะคะเป็นกิ่งนั่นแหละเป็นกิ่งของกุหลาบนะ ที่หยุดถักไปนานเพราะว่าทำงานนะทุกคน <laughs> ทำงานประจำเยอะมากนะแล้วก็พักมือถักไปเลยนะเพราะว่าเห็นจบหนึ่งงานยุกยุกนกยุงนะ2ชุด ก็เลยหยุดไปนะคะปีนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่ ที่เหลือเป็นลายเป็นโปร่งหมดเลยทุกคนง่ายเลยนะอันนี้ โปร่งหมดเลยจนถึงขอบนะคะนี่ก็เหมือนกับแถวข้างล่างเลยค่ะ เมื่อได้โปร่งครบถึงนี้แล้วนะให้ทุกคนถักขอบนะคะเรามาจบแถวที่9กัน ถักขอบ1ช่องเลยพอ1คอไป4ตัวนะคะ ทุกคนเห็นหางตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งกันนะ แล้วก็โซ่3กันไปขึ้นแถวที่10นะคะ พลิกงานกลับมา แล้วเราก็ถักขอบ นี่คือแถวที่10นะอ่ะแถวที่10เราจะถักโปร่งนะคะ โปร่งก็คือเท่าเดิม เท่าเดิมกับแถวข้างล่าง 2 4 6 8 10 12 14นะ ถักโปร่งไป14นะทุกคน ถักโปร่งไป14ช่องค่ะ เมื่อถักโปร่งมาครบแล้วนะคะ14ช่องนะทุกคนก็ถักทึบ1ค่ะ ถักทึบ1ตรงนี้นะ แถวนี้แถวที่10นะทุกคน ไม่ได้ทึบ1แล้วนะ ก็ถักโปร่งไป1ค่ะ เว้น2หลักนะ ลงหลักที่3แบบนี้ โปร่ง1นะ แล้วก็ถักทึบอีก1ค่ะ พอเริ่มลายขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบละเอียดลายก็จะแบบละเอียดขึ้นนะทุกคนนะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วถักโปร่ง2ค่ะ ถักโปร่ง2นะคะ พอได้โปร่ง2แล้ว เราจะถักทึบ3นะคะทุกคน โปร่ง3ค่ะทุกคน ถักโปร่งไป3ค่ะ โปร่งขออภัยนะคะโปร่ง3นะ ทึบ1โปร่ง1ทึบ1แล้วก็โปร่ง3เสร็จแล้วก็ ถักทึบไป3ทุกคน ถักทึบไป3นะคะ ช่วงนี้ทางนอร์เวย์สว่างมากขึ้นแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่าช่วงพระอาทิตย์ ขั้วโลกเหนือช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็พระอาทิตย์ก็หมุนแล้วนะคะ หมุนแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะ มีความสว่างมากขึ้นนะคะ เราก็ได้แสงมาเริ่มถักกันแล้ว ช่วงธันวานี่คือไม่มีแสงเลยนะ ก็เลย หยุดถักไป <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมเยอะด้วยนะทุกคน 2 4 6 8 นะ 9 แล้วก็10นี่ 3ช่องก็คือ10ตัวแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วถักโปร่งหนึ่งค่ะ โปร่งหนึ่งเนาะ โปร่งหนึ่งแล้วก็ถักทึบหนึ่งค่ะ จริงๆต้องลงคลิปวันอาทิตย์นะคะแต่ด้วยความที่ว่า มีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะหลายกลุ่มนะคะช่วงวันหยุดก็เลยอ่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วคนที่บ้านไม่อยู่บ้านนะเราใช้เสียงในการอัดคลิปได้ <laughs> ก็เลยมาอัดวันจันทร์นะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะลงอัดสิก็จะลงให้เลยนะคะ อาจจะมืดๆของเมืองไทยนะทุกคนนะ เสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วถัก โปร่งสองจ้ะโปร่งสองตรงนี้ ถักโปร่งสองอันนี้แถวที่10นะคะ ก็คือได้กี่แถวก็เอาตามนั้นนะทุกคนแต่พยายามถ้าว่างวันที่ไม่มีคนอยู่บ้านในบ้านเนี่ยก็จะพยายามถักหนึ่งคลิปนะทุกคน มันจะได้เสร็จไวๆนั่นแหละ แต่จะได้กี่แถวนี่คือไม่การันตีนะทุกคนนะอยู่ที่เวลาของการ ใช้ในการอัดคลิปนะคะทุกคน เวลาเรามีคนอยู่ในบ้านเนี่ยเราอัดคลิปไม่ได้หรอกเพราะว่าเสียง <laughs> เราไม่สามารถให้เขาเงียบเสียงได้เกิน10นาที <laughs> แล้วบ้านทางนี้นะก็เคยพูดมาแล้วเนาะเพื่อนๆก็คงจำกันได้นะว่ามันเป็นบ้านชั้นเดียวที่แบบ ทุกห้องทะลุกันได้นะยกเว้นห้องนอนนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือห้องรับแขกที่ดิฉันนั่งถักอยู่นะ เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องรับแขกแล้วห้องนั่งเล่นในห้องเดียวกันกับเรานะคะมันก็เลยลำบากนิดนึง ที่เหลือเป็นโปร่งที่รัก โปร่งนะคะ2 4 6 7ที่เหลือเป็นโปร่งค่ะอันนี้ทึบ2ละ2 4 6 8 10ถักโปร่งไป10แล้วก็ถักขอบนะเราจบแถวที่10กันนะเดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่11ค่ะ เนี่ยแถวที่11นะเราขึ้นโซ่3เสร็จแล้วเราก็กลับด้านมาขึ้นแถวที่11กันนะคะเราจบแถวที่10ไปละ แถวนี้แถวที่11ค่ะ เราก็ถักช่องทึบก่อนเลยนะ ดิฉันซื้อไหมคอตตอนมานะคะเนื้อไหมต่างกันนะคะ เนื้อไหมบางกลุ่มก็บางมากเนื้อไหมบางกลุ่มก็แน่นแบบนี้ถ้าแน่นแบบนี้จะดีมากเลยนะคะถักสบายมันทำให้ชิ้นงานเนี่ยอยู่ทรงแล้วก็สวยนะคะแต่บางกลุ่มก็จะบางมากนะ เช่นไหมที่จะถักลาย อวดนิดนึง <laughs> ไหมที่ใช้ถักลาย ดอกบัวนะ อันนี้คือบางนะทุกคนอันนี้เป็นลายดอกบัวนะคะเป็นคลิป สบายผืนถัดไปนะที่เราจะเรียน หวังว่าทุกคนก็จะตามมาเรียนลายดอกบัวด้วยกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจบงานดอกกุหลาบเราก็จะต่อลายดอกบัวกันค่ะ ขึ้นแถวที่เท่าไหร่ แถวที่11ค่ะ ใช่ไหม2 4 6 8 10แถวที่11นะคะแถวที่11นี้เราจะถัก โปร่งนะ โปร่งตรงนี้เราจะถักเท่าเดิมอีกแล้วนะคะ10ช่องไหม2 4 6 8 10ถักโปร่งไป10นะทุกคน ถักโปร่งไป10ค่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นลายตรงนี้จะเป็นช่วงใบไม้ค่ะ ใบกุหลาบนั่นแหละ ดิฉันเจอลายกุหลาบเยอะมากนะในPinterest นะทุกคน <laughs> แต่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลายที่ยาวมากนะยาวแล้วก็ความกว้างเนี่ยไม่สามารถเอามาทำสบายได้นะ ต้องลดต้องเว้นเยอะมากนะดิฉันก็เลยมองว่าเอาลายนี้ดีกว่าเพราะว่าความสวยก็พอประมาณก็คือแบบ ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะแต่ถ้าลายยากเกินไปเนี่ยกลัวที่จะแบบว่ามันจะทำให้เราต้องถักต้นแบบนานนะแล้วคลิปที่จะถักออกอากาศเนี่ยมันก็จะช้าเกินไปนะก็เลยเอาอันนี้แหละเพราะดิฉันก็มองว่าดอกนี้ก็กำลังดีนะ ลายกุหลาบมีเยอะมากนะทุกคนมีเยอะมากจริงๆค่ะแต่บางทีมันก็จะเป็นลายเลื้อยลดเลี้ยวไปซึ่งแบบนั้นนะมันเหมาะที่จะถักเป็นผ้าม่านหน้าต่างมากกว่านะถ้าคนมีความพยายามสูงกว่าดิฉันอะ <laughs> มีความเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ โปร่ง10ค่ะแถวที่11นะเราเริ่มต้นด้วยโปร่ง10นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักทึบค่ะ ถักทึบไป4ช่องทุกคนนี่ จากช่องนี้ถึงช่องนี้เลย ทึบ4นะคะถักไปค่ะ นี่ได้โปร่งเอ้ย <laughs> ได้ทึบ4แล้วนะถักโปร่ง2ค่ะ ถักโปร่งไป2ช่องอย่างนี้นะคะ เสียงเล็กเสียงน้อย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถักทึบค่ะ ถักทึบนะทึบตรงนี้ก็เราถักไป3ช่องนะ3ช่องมันก็จะเท่ากับแถวนี้เลยนะ ถักไปค่ะทึบ3ค่ะ ที่เมืองไทยไม่ทราบว่าหาไหมแบบนี้คอตตอน 100% ที่แบบสีขาวแบบนี้ง่ายไหมอ่ะง่ายหรือยากไม่รู้เนาะแต่ก็คิดว่า น่าจะง่ายกว่าทางนี้เนาะน่าจะง่ายกว่าทางยุโรปนะคะ เมื่อได้ทึบ3แล้วตรงนี้จะเหลือโปร่ง2ค่ะทุกคนถักโปร่ง2นะคะ แถวที่11ค่ะแถวที่11 11 11นะทุกคน เมื่อได้โปร่ง2แล้วนะเราจะถักทึบ2ค่ะ นี่นะ ถักทึบไป2 ทึบ2เสร็จถักโปร่ง1ค่ะ โปร่ง1นะคะ โปร่ง1เสร็จแล้วก็ถักทึบ2อันนี้คือเป็นกิ่งนั่นแหละ เป็นกิ่งที่จะขึ้นลายฐานดอกนะคะ ทึบ2นะคะตรงนี้ พอทึบ2เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเหลือโปร่งเท่าไหร่คะทุกคน13เนาะถูกปะ มันจะเหลือจากที่เดิมเป็นโปร่ง14นะเราล้ำมา1แล้วมันจะเหลือ13 2 4เดี๋ยวถ้านับอีกทีเพื่อความแน่นอน2 4 6 8 10 12 13โปร่ง13แล้วก็ถักขอบเลยทุกคนนะคะแถวที่11เราจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอตอนขึ้นต้นแถวที่12กันนะทุกคนนะ เรามาขึ้นแถวที่12ด้วยการถักขอบนะทุกคนหลังจากที่จบแถวที่11แล้วก็โซ่3มาแล้วนะ เราก็ถักขอบขึ้นต้นแถวที่12กันนะคะแบบนี้นะแบบนี้เลย เสร็จแล้วทำยังไงต่อตรงนี้เราจะถักโปร่งไปเท่าเดิมนะคะก็คือ13ช่องค่ะทุกคน ถักโปร่งย้อนกลับมาจนถึงหลักนี้นะ13ช่องค่ะทุกคน เมื่อเราได้โปร่ง13มาแล้วนะอันนี้แถวที่12นะคะเราจะถักทึบ1ค่ะถักทึบ1ตรงนี้ เมื่อได้ทึบ1แล้วนะให้ถักโปร่ง3จ้ะทุกคน ถักโปร่งไป3ช่อง แล้วก็ถักทึบ1ค่ะ แถวที่12แล้วนะ ลายนี้แถวต้นแบบไม่เยอะนะทุกคนไม่เยอะอีกแล้ว <laughs> ไม่เยอะจริงๆค่ะเพราะงั้นตามได้ไม่ยากนะมือใหม่ก็ตามได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถักโปร่ง2ตรงนี้ ถักโปร่ง2ตรงนี้นะคะ เมื่อได้โปร่ง2แล้วตรงนี้จะถักเท่าไหร่ ถักทึบ1ค่ะ ถักทึบ1นะคะ เมื่อได้ทึบหนึ่งแล้ว ถักอะไรล่ะ ถักโปร่งหนึ่งค่ะ โปร่งหนึ่งนี้ แล้วก็ถักทึบอีกหนึ่ง ลายก็เริ่มละเอียดขึ้นแล้วนะคะ รายละเอียดของใบแล้วก็ดอก แบบนี้จ้ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะทุกคนให้ถักโปร่ง3ค่ะ โปร่ง3จากโปร่ง3แบบนี้นะจ๊ะ เมื่อได้โปร่ง3แล้วถักทึบไป2ค่ะ ถักทึบ2ค่ะ พอ1พอ7ตัว ขาตั้งต้องจะคอยแต่จะคว่ำซะอย่างเดียวเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่ขาที่ใช้อยู่ประจำนะคะ ตัวนั้นคือพังไปพร้อมกับปีเก่าแล้วนะทุกคน แบบนี้นะจ๊ะ นี่ แบบนี้แหละ เสร็จแล้วที่เหลือเป็นอะไรคะ ที่เหลือเป็นโปร่งค่ะ 2 4 6 8 10 11 นะคะ ที่เหลือเป็นโปร่ง 11 ช่อง แล้วก็ถักขอบนะ ทุกคน เราก็มาจบแถวที่ 12 กันนะ แบบนี้ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากหรอก คิดถึงกันไหมคะ แม่แม่ป้าป้านะคะ พี่พี่ พี่สาวน้องสาว คิดถึงกันใช่ไหมคะ เราก็ข้ามปีเก่ามาสู่ปีใหม่แล้วนะ วันนี้วันที่ 9 ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอ่ะ อวยพรกันอีกรอบนึง สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปวัดไปวามีความสุขกันนะ ใครไปทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอให้จับต้องสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนานะ ไม่ว่าจะธุรกิจการงานนะคะ เล่นหวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ขอให้ได้ให้โดนกันทุกคนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็มาจบแถวที่ 12 กันตรงนี้นะ แล้วก็ถักขอบไว้นะทุกคน ถักขอบแล้วก็ขึ้นโซ่3ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่ 13 กัน คลิปหน้านะทุกคน คลิปที่ 13 คลิปหน้านะคะ ก็จะรอวันหยุดนั่นแหละ วันหยุดซึ่งไม่มีคนอยู่ในบ้าน <laughs> เจ้ากรรมนายเวรไปทำงานนะคะ เราก็จะถักได้นะทุกคนนะ นั่น ตามนี้เลย แล้วก็ขึ้นโซ่3ไว้นะ เราจบแถวที่ 12 กันนะคะ แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะคะ ทุกคน นี่ ถ้าขาตั้งกล้องอันนี้ไม่ work คงต้องไปถอยขาตั้งกล้องมาใหม่ <laughs> แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน จบแถวที่ 12 แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ